สวัสดีครับ วันนี้ก็ ตั้งใจมาแบ่งปันเรื่องราวธุรกิจนะครับ อีกระบบ แผนงานของเรานะครับที่ สร้างขึ้นมา ให้ เป็นทางเลือกอีกทาง ให้สำหรับคนที่ กลางๆทำได้ให้เร็วขึ้นอีกนิดหนึ่งจากดีร้อยนะครับ เรามาดูนะครับ เรามาดูนะครับ ได้ออกแบบเป็นระบบ D สามร้อย นะครับ ก็มัน อยู่ที่เรานะครับเราจะออกแบบไงก็ได้ มีหลายหลายแผนงานให้เรา สามารถ เข้าถึงได้ นะครับ อาจจะตรงใจกับหลายท่าน ที่สนใจลักษณะนี้ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะดีร้อย สามร้อยดีหกร้อยดี พันแล้วก็ดีหมื่นนะครับที่เรากำหนด ให้กับ เพื่อนร่วมงานเราได้ เป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางเป็นพิมพ์เขียวนะครับให้เราทำให้ง่ายขึ้น เรามีหลักอยู่แล้วนะครับเรามาดู สไลด์แรกตรงนี้ก็อยากให้เห็นมุมมอง มุมมอง มุมมองของการ ขายกับธุรกิจมันต่างกันนะครับหลายท่านคิดว่า ธุรกิจนี้คืองานขายไม่ชอบขาย ขายหรอกขายไม่เป็น ชอบขาย มันมันมันต่างกันนะครับผมอยากจะชี้แจงตรงนี้เห็นภาพว่า งานขายกับงานธุรกิจมันต่างกัน เราชวนท่านมาทำธุรกิจเราเชิง บริหารนะครับไม่ใช่งานงานขายของ ยกตัวอย่างยาสีฟันนะครับ เนี่ย สี่ร้อย สี่ร้อย แปดร้อย ถ้าเราขายคนเดียวมันจะไหวไหม นะจึงไม่ใช่เป็นงานขายเป็นงานสร้างธุรกิจนะครับเป็นงานเครือข่าย เป็นงานบริหารธุรกิจบริหารเครือข่าย เช่นเดียวกันครับ ผมอยากมองเป็นงานขายนะครับ จริงๆแล้วคือมันเป็นธุรกิจนะครับ ที่เราคิดและมองแต่อยากเชิญชวนว่า มองเป็นธุรกิจนะครับ ก็ก็เป็นธุรกิจนะครับธุรกิจนี้ สไลด์ต่อไปก็คือ สามารถลิงก์เข้าไปเพื่อนผมได้นะครับก็คือเป็น Facebook เข้าไปคลิกตรงนี้ก็ เข้าไป ใจเป็นเพื่อนได้นะครับ ทำไมเราโฟกัสระบบนะครับ ผมจะเน้นระบบเสมอนะครับ เพราะผมคิดว่าระบบสำคัญ สำคัญที่สุดเลยในความคิดของผมนะครับผมคิดส่วนตัวนะครับ ระบบเปรียบเหมือนลำต้นต้นไม้เนี่ยครับต้นไม้ต้นต้นไม้ยืนต้นนะครับระบบต้นก็เหมือน ลำต้นไม้เลยนะครับ กิ่งก้านสาขาก็คือสายงานนะครับ ผลผลิตก็คือ ลูกผลผลิตใบไม้คือสินค้านะครับที่เปรียบเลย เราจึงเน้นระบบ ถ้าเราระบบดี ดูแลเอาใจใส่ใส่ปุ๋ยพรวนดินดีให้ระบบให้คนเข้าใจระบบมากพอ ตรงนี้ ลำต้นเราก็จะใหญ่เติบโต และส่งผลให้มีสาขา กิ่งก้านสาขาแล้วก็ ผลผลิตก็จะออกมาอย่างสมบูรณ์นะครับ นี่คือหลักการง่ายๆนะครับ และอย่างคือระบบเอง ถ้าเราเข้าใจแล้วมันจะอยู่กับเราตลอดนะครับการเปลี่ยนแปลงอาจจะทำเป็นนิดหน่อย แต่ถ้าเป็น เรื่องสินค้านี่เราต้องพัฒนาอยู่ตลอด ทำให้องค์กรอาจจะ จะเรียกอะไร ไม่ชอบอะไรประมาณนี้นะครับแต่ระบบเราสามารถ อยู่ในใจแล้วก็สามารถขยายได้ตลอด มีการเปลี่ยนแปลงน้อยมากนะครับ เป็นโครงสร้างหลัก วันนี้นะครับผมเชิญชวนมาใช้สินค้าส่วนตัวนะครับไม่เน้นขาย เพราะเรา เราทำระบบใหม่คือเราไม่เน้นขาย ผมไม่ชอบขาย งานขายจริงมีข้อเดียวข้อหนึ่ง กำไรจากการขายปลีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ หลังจากข้อสองไปไม่ใช่งานขายเป็นธุรกิจ เราจึง เปลี่ยนจากขายมาซื้อแผ่นซื้อใช้ส่วนตัวนะครับไม่เน้นขายนี่คือหลักการของผมนะครับ รวมกันซื้อได้ตังใช้นะครับ เห็นไหมครับเราจะเอาเวลาช่วง ช่วงการสร้างชีวิตสั้นๆเนี่ยมาสร้างเพื่อมีรายได้ไปตลอดนี่คือหลักการ นี่คือคือ โครงสร้าง ของระบบ D สามร้อยของเรานะครับจะมีช่วงลงทุนถึงจุดคุ้มทุนแล้วก็เก็บเกี่ยว ไปตลอดไปนะครับจุดกำไรนั่นเองนะครับ เพราะอะไรครับเพราะทุกคน ทุกวันนี้คนเราก็หาเงินมาซื้อ สิ่งที่จำเป็น ต้องการทุกวันอยู่แล้ว ซื้ออย่างเดียวหาเงินมาเท่าไหร่ก็มาซื้อ ซื้อในสิ่งที่เราต้องการอยากได้อยากมีก็ซื้อครับนี่คือเรา เรารู้ถึงว่าจุดซื้อนี่แหละคือ เป็นวัตถุดิบอย่างดีที่จะมาป้อนโรงงานให้กับการผลิตรายได้ของเรา เราก็ระบบซื้อนี่แหละมา เข้าโรงงานแล้วก็สร้างงาน สร้างเครือข่ายสร้างองค์กรสร้างความมั่งคั่งมั่นคงยึดยั่งยืนระยะยาว เราก็จะได้สายงานได้ยอดธุรกิจทั้งกว้างและลึกไม่ต้องเสียเวลามาเริ่มใหม่ เราได้ครบทุกมิติแน่นอนนะครับ หลักการซื้อ จะซื้อที่ไหนเท่านั้นเองนี่คือเราเชิญชวนมาซื้อในระบบของเรา นี่หลักการเรียนรู้ชีวิต นะเรียนหนังสือแล้วก็ทำงานแล้วก็ ใช้ชีวิตประมาณนี้ ก็ไม่ต่างกับการสร้างธุรกิจโครงสร้างมันลักษณะคล้ายกัน วันนี้ทำไมเรา เราถึงมาแนะนำธุรกิจ แอมเวย์เพราะ แอมเวย์เป็นธุรกิจระดับโลกระดับหนึ่งของโลก ในเมื่อเราจะทำธุรกิจ เราก็น่าจะเอาที่ระดับดีๆไปเลยนะครับระดับหนึ่งโลกไปเลย จะได้ไม่เสียเวลาไม่ต้องมากังวลเรื่องบริษัทอะไรต่างๆนะครับเรามั่นใจได้เลย อยู่นานแล้วนะครับ อย่าเสียเวลานะครับเพราะบางทีมันทำธุรกิจนะครับอาจจะเสียหายชื่อเสียงอะไรต่างๆตัวอย่างนะครับ ที่มันเรื่องจริงนะครับ แต่ยุคปัจจุบันนี้เราทำง่ายขึ้นเพราะเราโซเชียล ทำได้ทุกที่ไม่มีขอบขีดจำกัด ทำได้ตลอดเวลา ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ปัจจุบันผมก็ยังรับราชการอยู่ก็ทำควบคู่ ประจำใช้เวลาว่างนะครับ ไม่ใช่เอาเวลาราชการมาทำครับใช้เวลาว่าง เปิดโอกาสให้ธุรกิจก็คุณสุภกรคุณสุพิชาใจยศ เป็นนักธุรกิจระดับทัพทีมปัจจุบัน ท่านก็ทำธุรกิจไปอย่างเดียว ผมก็เป็น เป็นระดับเป็นทองนะครับ ประสบความสำเร็จระดับ ธุรกิจ เริ่มต้นจาก เขาเรียกอะไรการการตัดสินใจในอดีตส่งผลปัจจุบันจริงๆด้วยครับแต่ก่อนก็ ที่เราจะทำแต่ถ้าเราทำแล้วก็ส่งผลให้ปัจจุบันเรา ก็มีธุรกิจ นะครับมีใหม่ในการเริ่มต้นผม นี่สองร้อย สี่สิบหกนะ อย่างนั้นน่าจะสักสิบโท ก็ก็ผมคิดอย่างนี้ครับว่า หลังจากเข้าใจแล้วสักระยะหนึ่งเราจะรู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยคือมันเป็นโอกาสนะครับมันเป็นมันเหมือนเลขโฉนดที่ดินให้กับลูกหลานเราได้เลยนะครับเลขได้มา เราคาดหวังในสิ่งที่เราเป็นไปได้นี่มันมันเป็นมัน มันมีความหวังนะครับ ถ้าเราไม่มีมรดกให้ลูกหรอกแต่ถ้าเราทำธุรกิจตรงนี้เรามีโอกาสให้ลูกได้ เป็นโฉนดที่ดินให้ลูก ไปแบ่งกันนะครับถ้าเราทำสำเร็จนะครับนี่คือเรื่องจริง ความสำเร็จก็มันมี step ของมันนะครับมีเริ่มต้นอุปสรรคมันก็มีบ้างครับแต่ถ้าเราไม่ยอมแพ้หรอก ฝึกฝนตัวเองขวนขวายความรู้เราก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาที่ละหน่อยละหน่อย นี่คือโครงสร้างในการ หารายได้นะครับ อายุคนเรานี่ก็ เนี่ยถ้าเทียบเจ็ดสิบห้าปีตอนนี้ผมว่าอาจจะเป็นครับแล้วแปดพันกว่าวันอาจจะใช้เวลาสัก พันกว่าวันเพื่อมาสร้างธุรกิจ ก็เหลือแปดพันกว่าวันใช้ชีวิตเนี่ยเราก็มีช่วง ช่วงเรียนช่วงสร้างแล้วก็ใช้ชีวิตนะครับเราใช้ช่วงนี้ทั้งสร้างและเรียนใช้ชีวิตช่วงนี้ไป การ ชีวิตก็อยู่ระหว่างการปรับปรุงสร้างต่อไปนะครับอยู่ช่วงสร้างอยู่ตรงนี้ บางครั้งนะครับความสำเร็จไม่ได้มีไว้สำหรับคนที่เดินเร็วเสมอไปแต่มีไว้สำหรับคนที่เดินไม่หยุดนี่มันเรื่องจริงถ้าเราเดินไม่หยุดเราสำเร็จแน่นอนครับ เราทำอะไรครับเราทำระบบเครือข่าย ก็ชวนญาติเพื่อนพี่น้องเรารู้จักเราได้รับโอกาสสร้างรายได้จากการสินค้าที่ผมพูดที่ซื้อ ข้าวอุปโภคบริโภคจะไม่ต้องใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวัน นำมากลับมาเพิ่มมูลค่าสร้างศักยภาพให้มีรายได้กลับคืนมา ที่โครงสร้างทั่วไปในการทำธุรกิจก็เป็นลักษณะ แต่ธุรกิจเครือข่าย ไหมเราจะเอาจากสินค้ามา ส่วนส่งปลีกผู้บริโภคเรารับ ได้เลยนะครับบริษัทมอบให้เราได้เลยเราเป็นทั้งค้าส่งค้าปลีกผู้บริโภคในตัว เพื่อทุกคนทำได้หมด ยังไม่เข้าใจระบบหรือว่าเรายังไม่ได้ศึกษาด้วยตนเองนะครับ คำสั่งซื้อหรือกำลังซื้อในปัจจุบันและอนาคตจะถูกแย่งกันอย่างดุเดือดโดยที่หลายท่านไม่รู้ตัวจริงๆครับ ไหม นี่เขากำหนดเวลาเลยนะ ในระบบบางระบบเขารู้เลยว่าเวลานี้คุณจะซื้ออะไรยังไง เขาเตรียมไว้หมดเลยนะครับก็เป็นโอกาสของเขาเขาศึกษานะครับแต่นี่โอกาสของเราก็ทำได้ครับถ้าเราเข้าใจมันก็ไม่ต่างกันนะครับแต่ธุรกิจนี้เขามอบให้โอกาสให้เราทำแต่นี่เราไม่มีโอกาสมอบให้เราทำให้เราเป็นผู้บริโภคอย่างเดียวแต่ตรงนี้เราเป็นผู้บริโภคเราเป็นผู้ค้าส่งค้าปลีกเป็นเอเย่นต์ได้ นี่คือธุรกิจ SWOT เอก็คือวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อน จุดแข็งก็คือสินค้า ของจริงของใช้มีโรงงานของตัวเองรับประกันความพอใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแบรนด์น่าเชื่อถืออันดับหนึ่งพิสูจน์มาแล้วห้าสิบปีห้าสิบกว่าปีแล้วครับร้อยกว่าประเทศที่ทำแซงกันได้เป็นมรดกได้จริง ง่ายๆใครก็ทำได้คุณออเดอร์ค่าสมัครเก้าร้อย น้อยไปค่า สมัครง่ายเกินไปไม่มีเจ้านายเข้ามาครับ โอกาสก็คือเป็นอาชีพที่คนไทยอยากทำเป็นเศรษฐีได้ท่องเที่ยวทั่วโลกธุรกิจของตัวเอง มีภาษีนะครับก็คือมีรายได้ไหลผ่านเข้ามาโดยไม่ต้องงานทำทำงาน นี่คือภาษี อุปสรรคก็มี ขายก็มีซื้อชวนก็ไม่สมัครสมัครไม่ทำทำไม่ทนทนไม่ติดใจทำสำเร็จนี่เป็นอุปสรรคที่เรา เคยอยู่แล้วธรรมดานะครับทำว่าอาชีพอะไรก็แต่ต้องเจอ นี่คือโครงสร้างครับเข้ามาศึกษาได้ ที่ทำง่ายๆก็คือขายขยายบริการ ประชุมขายขยายบริการ กองสามกอง ก็ยังใช้อยู่นะครับแต่รูปแบบมันจะเปลี่ยนไปประชุมก็ระบบซูมขายก็ ขายไม่เป็นก็ซื้อเลยทีนี้ ซื้อใช้ชอบบอกต่อเงี้ยขยายก็แนะนำธุรกิจบริการก็ช่วยเหลือ ในการ เพิ่มข้อมูลหรือเกี่ยวกับการสั่งสินค้าอะไรต่างๆให้เขาเข้าใจได้ นี่คือรายได้มีทั้งหมดสิบข้อ ผมจะไปเร็วหน่อยนะไปทบทวนได้ครับ ข้อที่หนึ่งนะงานขายแค่ข้อเดียวห้าเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ข้อสองข้อสิบ เป็นงานสร้างเครือข่ายงาน งานสร้างเครือข่ายก็ง่ายครับถ้ารวบรวมถึง สองพันห้าร้อย ก็ได้ สามเปอร์เซ็นต์ ถ้ารวมถึง ห้าพัน ก็ได้ หกเปอร์เซ็นต์ รายได้ประมาณนี้ครับตั้งแต่ สามเปอร์เซ็นต์ สองร้อยกว่าบาทจนถึง เก้าหมื่น กว่าบาทเรามีโอกาสครับใครรวบรวมถึงได้ขนาดไหนก็ได้ขนาดนั้น ตามความสามารถ ใครมีความมากก็ได้มากมีส่วนต่างอยู่แล้วครับ หลังจากนั้นก็ข้อที่สามก็มีมรดก ผู้นำให้ หกเปอร์เซ็นต์ ใครทำถึงอีกแสนห้าเราช่วยคืนอีกแสนห้า นะครับเราก็มีโอกาสรับ ค่าลิขสิทธิ์ หกเปอร์เซ็นต์ จากองค์กรนั้นนะครับนี่คือ คร่าวๆนะครับข้อสี่ห้าหกเจ็ดแปดว่ากันไป เรามาดูแล้วสินค้าเรามีหลากหลายนะมีคะแนนให้หมดเลยเห็นไหม เรารวบรวมคะแนนตรงนี้แหละสำคัญ สินค้าเราเยอะแยะตั้งแต่ตื่นนอนยันหลับ ของจำเป็นต้องใช้ตรงนั้น เราทำอะไรครับเรากำลังเชิญชวนท่าน มาใช้เครือข่าย องค์กรญาติที่อยู่แล้วสร้างธุรกิจร่วมกันเพื่อจะได้นำยอดสั่งซื้อแต่ละเดือน ไปรับเงินปันผลค่าตอบแทนมาแบ่งกันเห็นไหม นี่คือเหมือนเหมือนระบบสหกรณ์ ให้เห็นภาพของสินค้าเรามีอยู่แล้ว สาว ทุกคนซื้ออยู่แล้ว มีสองทางเลือก ซื้อแล้วเงินปันผลกับซื้อไม่ได้เงินปันผล ถ้ามีโอกาสเลือกท่านจะเลือกข้อไหนนะครับข้อหนึ่งข้อสองข้อหนึ่งข้อสองข้อสองข้อหนึ่ง ใครๆก็อยากได้ข้อหนึ่งครับซื้อแลกเงินปันผลใช่ไหมครับ เราดูนะครับนี่คือเครื่องกรองน้ำเราก็มีนะครับ เครื่องทำน้ำดื่มลักษณะหนึ่งเพราะว่าใช้เครื่องทำดื่มที่สตูขั้นตอนสุดท้ายผมมั่นใจ อ่าเรามาวิเคราะห์หน่อย เอ พี โอ คือนักธุรกิจนะครับมีสามกลุ่มใหญ่นะกลุ่มที่หนึ่งคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้สินค้าทำธุรกิจเรียนรู้ทุกแบบนี่คือ สิบเปอร์เซ็นต์ คือประสบความสำเร็จ เอ พี โอ กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองก็คือใช้สินค้าทำธุรกิจเรียนรู้บ้างรู้บ้างนิดหน่อย กลุ่มที่สามไม่เยอะเลยครับใช้สินค้าอย่างเดียวทำ เอ พี โอ นะครับเป็นนักธุรกิจแต่ทำใช้สินค้าทำธุรกิจไม่เรียนรู้ ผมไม่อยากเรียนรู้เสียดาย เราจะเชิญชวนกลุ่มคนนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาสร้างระบบเหมือน D300 เรา นะ เรามาดู เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะมากนะครับ ร้อยเจ็ดสิบคนนะ ที่สมัย เอ พี โอ เราไม่ทำอะไร เราประกันอยู่แล้วพยายามอะไร ตอนนี้ สิบห้าสิบปีนะครับ เรามาดู ตอนนี้เรามาเชิญชวนเลยครับซื้อสินค้าใช้อย่างเดียวเดือนละสาม เก้าร้อยบาทขึ้นไป เก้าร้อยบาทก็ไม่กี่ชิ้น เก้าร้อยบาทขึ้นไปทำได้ไหมเพิ่มเติมดูแล ถึงทั้งหมดสิบสองคน ไหม เราจะดูแลแค่สิบสองคนครอบครัว แล้วก็แนะนำมาทีละคน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เราเชิญชวนมาตรงนี้สนใจไหมลองดูนะครับ หลักการง่ายๆทำง่ายๆก็คือ ดูนะ สมัครใช้ส่วนสมัครใช้ส่วน สมัครเก้าร้อยใช้สินค้าเก้าร้อยส่วนหนึ่งคนต่อเดือน เป็นครบสิบสองคนใช่ไหม ง่ายๆในหลักการมันคือโครงสร้างอายุสิบแปดปีขึ้นไป เนี่ย การสมัครการสมัครงาน อายุสิบแปดปีขึ้นไป เพศไม่จำกัดก็จริงแต่นี่ไหมทุนการศึกษา ก็เป็นโอกาสนะครับ นี่แต่ของเราไม่จำเป็นต้องรู้การศึกษา ก็สมัครได้หมดอายุสิบแปดปีขึ้นไป แต่ที่ยังไม่ได้สมัครครับ เราก็จะมีบัตรให้ ครับบัตรเดียวทั่วทั่วประเทศทุกสาขาเราสามารถใช้ได้ แล้วก็ระบบออนไลน์ ให้เรานำไปซื้อสินค้าครับ ติดแค่ขายแบบหนึ่งนะครับ ผมในความคิดผมคิดว่ามันเป็นธุรกิจแบบรากหญ้าเลยนะง่ายๆที่คนทำได้ด้วยถ้าเป็นโอกาสของทุกคนนะครับชายหญิงทั่วโลก มีโอกาสมีธุรกิจเป็นของตัวเองคำว่ามีธุรกิจเป็นของตัวเอง ธุรกิจไม่ใช่สร้างง่ายๆนะครับมันต้องมีเงินทุนมี เรื่องอะไรมีโรงงานมีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายต้องใช้เงินมหาศาล แต่เนี่ยเราทำธุรกิจแบบ แต่เสือมือเปล่าได้นะครับผมพูดก็พูด ก็เขาได้ผลิตมาให้หมดเรา ให้เราหมดแล้วเตรียมพร้อมหมดแล้วเพียงแต่เราเข้าตัวเอาตัวเราอยู่ในระบบนั่นเอง ในที่นี้นะครับผมเชิญชวนแนะนำนะครับเดินตามเข็มนาฬิกาทำไมผมพูดตามเข็มนาฬิกาก็ นาฬิกาใครๆก็รู้จักเดินยังไงเดินหนึ่งสองสามสี่สิบสองนาฬิกา เดินละคนนะ นะ จนครบสิบสองคนก็จบ หลักการง่ายๆแนะนำง่ายๆเรามาดูนะครับเรามาแยกให้เห็นภาพนะครับ วันนี้จะสร้างง่ายๆสิบสองสายงานในหนึ่งปีรายได้มั่นคง เรามาดูแนะนำลูกค้าเอโวหนึ่งรายต่อหนึ่งเดือน แนะนำรายละสามร้อยคะแนนก็หนึ่งคะแนนก็สามร้อยก็เก้าร้อยบาทที่สินค้าใช้นะครับ เก้าร้อยบาทซื้อได้อยู่แล้ว เราจะได้สร้างงานสร้างกลุ่มสร้างยอดได้ในตัวอย่างที่เดียวอย่างพร้อมกัน เราเริ่มต้น จากตัวเราก่อน สามร้อยคะแนนสมัครเก้าร้อย ครบธุรกิจแล้วครับซื้อสินค้าใช้ทดลองใช้สามร้อยคะแนน ทีนี้พันก็ถึงแล้ว เดือนแรกเราไม่ได้อะไรเราเราศึกษาระบบเอาตำรามาดูก่อน อันที่สองทำเหมือนเดิมนะครับไปแนะนำเพื่อนหลังจากเข้าใจพอสมควร ก็ไปแนะนำเพื่อนคนมาทำเหมือนเรานะครับ มาทำเริ่มต้นเหมือนเรา เริ่มต้นเหมือนเราไม่เข้าใจก็กลับไปดูวิดีโอนี้แล้วกัน เริ่มต้นเหมือนเราเราก็ทำเหมือนเดิมสามร้อยลงกับเพื่อนอีกสามร้อยเป็นหกร้อยยังไม่ได้นะครับก็ยังไม่ถึงคะแนนสองพันห้าขึ้นไปนะครับเรามาดูเดือนที่สามเราทำเหมือนเดิม เดือนที่สามเดือนเดือนที่สองนะครับเพราะเดือนแรกเราไม่นับเพราะเราถือว่า เริ่มต้นอยู่ พอเริ่มต้นปุ๊บเราไม่รู้จะเริ่มต้นเมื่อไหร่ถึงเดือนที่หนึ่งถ้าถึงเดือนที่หนึ่งก็เริ่มต้นนับเดือนละหนึ่ง เริ่มออกไป เดือนที่สองใช่ไหม เดือนสองก็มี สี่คนละคนละคนนะเดือนละไปคนเดือนละคน สี่สามสิบสองเต็มถึงละ ทำเหมือนเดิม เดือนที่เดือนที่สาม เพิ่มคนละคนอ่ะ แปดคนละสองพันสี่ยังไม่ถึงนะครับ นี่เป็นเพียง guideline นะครับหลักความเป็นจริงอาจจะมากจะถึงในเดือนนี้อะไรก็ได้นะครับเปอร์เซ็นต์ ที่เห็นภาพเป็นเขียวโอเค หลักการง่ายๆเราทำแบบนี้หลายรอบแบบนี้นะครับแต่ความเป็นจริงอาจจะได้มากกว่านี้ นี่เดือนที่สี่แปดแปดสองสิบ เมื่อกี้เท่าไหร่นะแปดคน นะ เพิ่มคนละคน ก็จะเยอะขึ้นนะแปด สี่ หกเจ็ดแปด สิบหกคนละนะ เพิ่มคนละคน วันนี้เรามีมีเงินปันผลมาแล้วเพราะเราเติมสองพันห้า นะเรามีสี่พันแปดเราก็ได้มา สี่ร้อยสามสิบสองบาทคนอื่นยังไม่ถึงนะครับนี่สองสี่ยังไม่ถึง การ เขาเรียกอะไร การแบ่งปันก็ง่ายๆครับแบ่งแค่รอบตัวเราเองแบ่งเงินแค่ปันให้คนรอบตัวเท่านั้นแล้วหลังจากนั้นเขาก็แบ่งรอบตัวของเขาเอง บริษัทเป็นคนจัดการให้ ต่อไปเดือนที่ห้านะครับสามสิบสองก็เก้าเก้าพันหกคะแนน ทุกคนทำเหมือนเดิมกันสมมติสมมตินะครับให้เห็นภาพ ทำไมเราต้องสมมติถ้าเราไม่สมมติในตัวเลขมันจะมันจะไม่เห็นไม่ไม่เห็นภาพเลย ก็ยังงงไปหมด ใครก็ได้ก็ไม่ได้นี่ คือหลักสมมุติ ความเป็นจริงมากกว่านี้ก็ได้ สามสิบสองคนละสามร้อยต่อเก้าพันหก ตอนนี้ เรารับ รับมาก้อนหนึ่งเราก็แบ่ง นะ แบ่งเข้าติดตัวก็พอหลังจากนั้นก็เป็นของเรา อย่างนี้เรามีรายได้ พันสองเก้าสิบบาท เดือนที่หกเราก็จะมีหน้าขึ้น เป็นระดับ เก้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ได้ถึง สามพัน กว่าบาท แบ่งไปสองสองคนติดตัวไหม แบ่งแค่ติดตัวพอหลังจากนั้นระบบเขาจะแบ่ง เดือนที่เจ็ดเราก็จะเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เราก็มีรายได้มากขึ้นไหม เป็นพันสี่ ไหม เดือนที่เจ็ดมันถึงคนที่เจ็ดที่แปดเก้าสิบก็ขยายออกไปถึงคนสิบสอง ให้เห็นภาพ ไหมก็ตกลงไปเดือนละคนคนละพันเดือนละคนคนละ เดือนละคนคนละเก้าร้อยบาทเดือนละคนคนละเก้าร้อยขยายไปสมัครใช้คนใช้คนใช้คนจนครบสิบสองรหัสนะครับ ไหม เราก็ยังมีรายได้ เปรียบเปรยนะครับ หาเงินแปดสิบล้านบาทดอกเบี้ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้ปีละแปดแสน หารสิบสองเดือนตกเดือนละหกหมื่นบาท ถ้าเราอยากมีรายได้หกหมื่นกว่าบาทต่อเดือนให้ไปหาเงินมาแปดสิบล้านมาฝากกินดอกเบี้ย ถามว่ามันยากไหม ไม่รู้นะแต่ผม ผมว่าผมไม่มีโอกาส ผมผมละยาก คนอื่นอาจจะได้ก็ได้นะแต่ถ้าเราหาคนสิบสองคนเรามีโอกาสได้เดือนละหกหมื่นอ่ะเรามาดูนะ คนที่ผมแนะนำเนี้ยมีโอกาสระหว่างแปดสิบล้านกับสิบสองคนง่ายกว่ากัน แบบหนึ่งและแบบสองอะไรดูนะครับ ใช่ไหมเราก็ทำเนี่ย ไหม ได้ผมก็เคยอยู่แล้วในสี่ครับ เพชรตินัมง่ายๆครับหลักการเพชรตินัมคือถ้าเราไปยี่สิบเซนหกครั้งภายในสิบสองเดือนภายในหนึ่งปีแต่ถ้าเราถ้าระบบที่เราแผนงานมันจะติดกันเลยยี่สิบเซน เนี่ยสมมติมันไม่ติดกันขอให้มีหกครั้งภายในสิบสองเดือนเราก็เป็นแพลตินัมเป็นผู้นำเรามีโอกาสเป็น ผู้นำไม่ใช่ลูกโซ่ครับตัดขาดจากบริษัท ตัดขาดจากผู้แนะนำไม่ใช่ตัดขาดบริษัทตัดขาดผู้แนะนำขึ้นตรงกับบริษัทบริษัทมาดูแลเราเอง มีการประกาศเกียรติคุณนะครับ ท่องเที่ยวในต่างในประเทศและต่างประเทศทำคะแนนให้ ที่โบนัสหกเปอร์เซ็นต์เรามีโอกาสรับ มรดกไปไหมรับมาเรามีโอกาสรับ นี่คือ โอกาสที่เราจะเติบโตที่คู่เป็นคู่ครับ ถ้าเราเป็นแพลตินัมเราก็มีโอกาสคนที่โยนมาแล้วก็มีโอกาสเป็นแพลตินัมกัน เราก็มีโอกาสรับมรดกหกเปอร์เซ็นต์นี่สมมติว่าหกเปอร์เซ็นต์สายแรกในแสนห้าพอดียี่สิบเปอร์เซ็นต์เราได้เก้าพัน นี่มีสองแสนโตหน่อยเราได้มาหมื่นสองนี่สามแสนคะแนนคูณหกเปอร์เซ็นต์ได้แสนแปดรวมแล้วสามหมื่นกว่าสามหมื่นเก้าพันคะแนนคูณสามเราได้มรดกตั้งแสนเจ็ดไปค่าลิสิตเราสามารถยกให้ลูกหลานได้นะครับ ที่ผมเห็นว่ารหัสเราก็ยกให้ลูกหลานได้ไหมและยุติธรรม เราทำไปทำมาสมมติเรา A B C A ไปชวน B B ไปชวน C นะครับ A ทำได้เป็นแค่แพลตินัมก็ห้า ถ้า B ชวนได้สามสายเป็นแพลตินัมสามสายก็มันหลักแสนถ้า C ชวนหกสายเป็นแพลตินัมก็มีโอกาส เพชร หลักสองแสนกว่าบาทต่อเดือน C มาที่หลังแต่เป็นเพชรแซง A ไปเลย ซื้อเรารวย ผู้ขายทำเงินผู้ซื้อจ่ายเงินผู้ซื้อคือผู้ขายทำเงินผู้ขายจ่ายเงิน ซื้อนี้เราไปอ่านดูนะครับดูกัน ตำแหน่งก็เยอะแยะนะครับที่เรา จะ พยายามไปถึงตำแหน่ง ผู้สำเร็จ เยอะแยะไม่สองคน ต่อไปนะครับเพราะว่าคนพอดีเรา เรากำลังอัดวิดีโอพอดีเลย <laughs> นี่แม่ผมพี่น้องก็มาทำธุรกิจกัน ใส่ภาพรายได้มีนะครับเนี่ย ขออนุญาตขอ upline ระดับสูง มา เป็น sideline ระดับสูงมาแบ่งปัน หลักการข้างง่ายคือสมัครใช้ชวนสมัครใช้ชวนแค่นี้แหละครับคือโครงสร้างหลัก การประชุมก็ออนไลน์ สไลด์สุดท้ายนี่ก็เห็นภาพว่ามีจุดลงทุน จุดคุ้มทุนแล้วก็จุดกำไร ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้นะครับ รวบรัดตัดตอนฝากไว้ตรงนี้ครับฟังย้อนหลังแล้วก็มาดูอีกทีก็ได้หรือฟังส่วนตัวก็ได้ ฝากไว้นี้ครับผมครับ